สวัสดีวันจันทร์นะครับ วันนี้ Map Fish It เนี่ยก็มีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นละ อัปเดตเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็แค่แบบเพิ่มปลา secret มาแล้วก็มี bobber skin แต่ผมเนี่ยยังไม่เห็นเลยนะ ว่าคืออะไรนะตรงนี้ แต่ส่วนหลักๆเนี่ยก็คืออัปเดตปลาเพิ่มมาใหม่นะครับ 15 ตัวนะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอย่างที่ว่าไปก็คิดว่าอัปเดตนี้เนี่ยไม่มีอะไรมาก แต่สำหรับผมเนี่ยว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับ ซึ่งในอัปเดตนี้เนี่ยจะช่วยให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยทำเบ็ด ghost ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าปลา secret ที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยเป็นแค่1ใน 400,000นะครับ ซึ่งจะตกได้ง่ายมากๆ และปลาที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยได้ถูกนำลงมาใส่ในตรงนี้นั่นเองครับ ก็คือใต้น้ำตรงนี้นะ ที่เราตกเพื่อทำ quest หา1 secret ในจุดๆนี้นะฮะ บอกเลยว่าสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย มันก็จะได้ง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าเบ็ด quest อัน mythic อันเก่านั่นเอง โอเคสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วที่ยังไม่ได้เริ่มเล่นแบบนี้เนี่ย ก็มาเล่นกันได้นะครับ เพราะว่าแอดมินเนี่ยพยายามแบบเพิ่มสิ่งมาให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยตามผู้เล่นเก่าได้ทันโดยที่ใช้ระยะเวลาแค่นิดเดียวนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ